สวัสดีค่ะ พบกับน้องฟ้าพระเครื่องกันเหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ EP ที่ 632 ค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC นะคะแล้วก็สวัสดีสำหรับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามากดติดตามนะคะ หรือเพิ่งเปิดมารับชมด้วยนะคะสำหรับช่องของเรานะจ๊ะก็เป็นช่องที่นำเสนอพระเครื่องนะคะ มีมาแบ่งปันพี่ๆหลายๆ EP เลยนะคะ ในช่องของแม่ค้าก็ยังสามารถที่ย้อนดูได้อยู่นะคะ พี่ๆท่านใดที่อาจจะเปิดมารับชมนะคะ ยังไม่ได้ เข้าไปดูอีกหลาย ๆ EP ในช่องของแม่ค้านะคะ ก็สามารถเข้ามารับชมย้อนหลังได้นะคะ ถ้าประสงค์อยากจะปิดพระช่องของแม่ค้านะคะ ก็ สองช่องทางนะคะในการปิดพระนะคะ ก็คือ ID Line แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ID Line พระฟ้า 123 นะคะ หมายเลขโทรศัพท์ 084-362-2490 นะคะ 2 ช่องทางนี้หรือ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็คือกดลิงก์ใต้คลิปค่ะแม่ค้าปักลิงก์ไลน์ไว้ให้นะจ๊ะพี่ๆวันนี้นะคะ มีมาแบ่งปันให้พี่ๆทั้งหมด 30 รายการนะคะ เปิดที่ 200 บาททุกรายการเลยค่ะสำหรับ EP ที่ 632 นะคะค่ะเวลาแจ้งผิดนะคะ แจ้งผิดเป็นหมายเลขค่ะ สอบถามเป็นหมายเลขนะจ๊ะเรามาชมคลิปกันเลยนะคะ ถ้าอยากจะขอภาพเพิ่มเติมรายการไหนนะจ๊ะพี่ๆก็สามารถ add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะไม่ปิดพระไม่เป็นไรจ้าเราสามารถ add ไลน์ ทักทายกันได้นะคะเผื่อวันหลังพี่ๆอาจจะสนใจอยากจะปิดพระช่องของแม่ค้านะคะพระช่องเราตรงปก 100% นะคะรับประกันตรงปกแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะเปิดในราคา 200 บาททุกรายการนะคะเริ่มที่หมายเลข1นะจ๊ะพระสมเด็จรายการที่1ค่ะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะพี่ๆเหมือนเดิมเลยค่ะปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะขอคนพร้อมรับนะคะแล้วก็จะมีพี่ๆบางท่านนะคะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะแม่ค้าขอแจ้งนิดนึงว่าในพื้นที่ห่างไกลนะคะแม่ค้าขอเก็บที่อยู่ตามจริงนะคะเพราะว่าพื้นที่ห่างไกลในบางพื้นที่คือค่าส่งแพงมากเลยนะจ๊ะพี่ๆค่าส่งแพงมากเพราะฉะนั้นแม่ค้าก็ขอเก็บค่าส่งตามจริงนะจ๊ะพี่ๆที่สะดวกโอนก็มีส่วนลดเหมือนเดิมจ้ะสำหรับ EP นี้นะคะ หมายเลขที่1ค่ะเวลาเก็บภาพหน้าจอนะคะรบกวนแคปตอนที่แม่ค้าแปะหมายเลขแบบนี้นะจ๊ะ วันนี้นะคะเปิดที่200 บาททุกรายการเลยจ้ะหมายเลข2นะคะมาพร้อมกรอบสแตนเลสนะจ๊ะพระสมเด็จ ถ้าไม่ชัดเจนประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่ๆแต่ว่า สามารถมาขอภาพเพิ่มเติมกับแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะ หมายเลขที่2ค่ะ200 บาทนะคะวันนี้เปิดได้200 บาททุกรายการเลยจ้ะพี่ๆ200 บาททุกรายการ ต่อไปนะคะหมายเลขที่2ใส่กรอบมาเรียบร้อยนะจ๊ะ บางรายการก็กรอบอาจจะเก่านิดนึงนะจ๊ะพี่ๆอาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนนะจ๊ะต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ ต่อไปหมายเลขที่4ค่ะ พระสมเด็จรายการที่4นะจ๊ะ สำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวกที่จะแอดไลน์นะคะพิจารณาให้ดีนะจ๊ะตอนที่แม่ค้าสอบนะจ๊ะแล้วก็พิจารณาให้ดีก่อนปิดพระด้วยนะคะ สำหรับปลายทางแม่ค้าขอคนพร้อมรับนะจ๊ะไม่พร้อมอย่าเพิ่งสั่งปิดนะแม่ค้าลงคลิปเกือบทุกวันอยู่แล้วนะจ๊ะ EP นี้ไม่พร้อม EP หน้าอาจจะพร้อมนะคะรอคนพร้อมนะจ๊ะสำหรับปลายทางนะคะหมายเลขที่4นะต่อไปหมายเลขที่5ค่ะวันนี้เราเปิดที่200ทุกรายการเลยนะคะสนใจรายการไหนแอดไลน์ที่พระฟ้า123นะคะ ID Line หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้ค่ะแม่ค้าปักลิงก์ไลน์ไว้ให้นะจ๊ะ ขอบนะ ด้านหลัง รายการที่5นะคะรายการที่5ค่ะ ไปต่อเลยค่ะรายการที่6นะคะหมายเลขที่6ค่ะ ขอบข้างนะคะ ด้านหลัง หมายเลขที่6ค่ะ200บาทนะจ๊ะวันนี้200ทุกรายการเลยนะคะสอบถามรายละเอียดได้นะคะพี่ๆรายการไหนที่ดูไม่ชัดเจนนะคะ รายการที่7ค่ะ หมายเลข7ค่ะ ต่อมาค่ะหมายเลขที่8นะคะ พระบ้านต้องน้องฟ้าพระเครื่องนะจ๊ะ เนื้อเก่ามากนะคะวันนี้พระสมเด็จสวยอีกแล้วนะจ๊ะพี่ๆ หมายเลขที่8ค่ะ ต่อไปหมายเลขที่9ค่ะ รายการที่9นะคะ หมายเลข9นะคะเก่ามากๆเลยนะคะ ต่อไปหมายเลขที่10ค่ะพระสมเด็จรายการที่10หมายเลขที่10นะคะ200บาทจ้าวันนี้200ทุกรายการนะจ๊ะพี่ๆมาที่รายการที่11เป็นเจ้าสัวนะคะเจ้าเสือเนื้อผงค่ะด้านหลังมียันนะจ๊ะพี่ๆแบบนี้นะคะเนื้อเก่าเนื้อสวยมากๆเลยนะจ๊ะ เป็นเนื้อผงนะคะพี่ๆเป็นเนื้อผงค่ะ หน้าหลังนะคะ หมายเลขที่11ค่ะเจ้าสัวนะคะ ต่อไปหมายเลขที่12ค่ะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผงว่านนะจ๊ะ หลวงปู่ทวดเนื้อผงว่านค่ะรายการที่12นะคะ200บาทจ้ะรายการที่13นะคะเป็นพระปิดตานะจ๊ะเนื้อ ผงเก่าๆเลยนะคะเนื้อเก่ามากจ้ะพี่ๆ หมายเลขที่13นะคะพระปิดตานะจ๊ะไม่ทราบที่นะคะพี่ๆ14ก็เป็นพระปิดตานะวันนี้พระปิดตามีหลายรายการเลยนะคะพี่ๆลองชมดูเลยนะคะ ถูกใจรายการไหนนะคะลองแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะถ้าแม่ค้าส่องแล้วยังไม่ชัดเจนนะจ๊ะ ขอภาพเพิ่มเติมเพื่อช่วยในการตัดสินใจได้เลยจ้ะพี่ๆ แม่ค้าไม่ได้บังคับพี่ๆนะจ๊ะอยากให้แบบว่าสมัครใจปิดเนาะ ค่ะหมายเลขที่14ค่ะพระปิดตานะคะ15ก็ยังเป็นพระปิดตาเช่นกันค่ะ เนื้อเก่ามากเลยนะพี่ๆดูนะคะ พระช่องเราตรงปกแน่นอนค่ะพี่ๆรับประกันตรงปก ดูหมายเลขให้ดีก่อนปิดพระอาจจะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขที่15นะคะพระปิดตารายการที่15ต่อไปรายการที่16ค่ะก็เป็นพระปิดตานะจ๊ะ เนื้อเก่าๆทั้งนั้นเลยจ้ะพี่ๆ หมายเลขที่16ค่ะ ต่อไปรายการที่17นะคะก็เป็นพระปิดตานะจ๊ะ มีคราบลงรักด้วยนะ ด้านหลังนะจ๊ะ หมายเลขที่17ค่ะ ต่อไปหมายเลขที่18นะคะเป็นพระปิดตาเช่นกันนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นรอยตะแกรงแบบนี้นะคะ หมายเลขที่18นะคะรายการที่18จ้ะ ต่อไปค่ะ19เป็นพระรอดค่ะพี่ๆ19เป็นพระรอดค่ะ พระรอดนะคะ รายการที่19จ้ะ ต่อไปรายการที่20ค่ะ รายการที่20นะคะ เป็นพระผงสมเด็จโตนะจ๊ะพี่ๆ เนื้อเก่าๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขที่20นะคะ หมายเลขที่20ค่ะ เป็นพระผงนะคะ สมเด็จโตนะจ๊ะพี่ๆรายการที่20 200 บาทนะคะ 200 ทุกรายการจ้า แอดไลน์ที่พระฟ้า123ได้เลยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจอยากจะปิดป้าช่องของแม่ค้านะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็โทรมาที่ 084-362-2490 นะจ๊ะ วันนี้พระแถวล่างนี้เป็นพระบ้านเดียวกันหมดเลยนะจ๊ะพี่ๆ ลักษณะการเก็บพระก็คือแบบว่า เก็บได้ดีนะคะ พี่ๆเก็บได้ดีค่ะ แล้วก็ เป็นพระเก่าทั้งนั้นเลยนะคะ หมายเลข21นะจ๊ะ เป็นท่ากระดานนะจ๊ะ เนื้อผงลงเล็กนะคะ ลงเล็ก นี่ค่ะ หมายเลขที่21นะคะ พระท่ากระดานค่ะ22นะคะ หลวงปู่ทวดค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดนะจ๊ะพี่ๆเป็นเนื้อผงนะคะ เห็นไหมคะ สวยมาก เนื้อเก่ามากๆเลย ด้านหลังนะคะ รายการที่22จ้ะ ต่อไปรายการที่23เป็นนางพญานะคะ ไม่ทราบที่นะจ๊ะ หมายเลขที่23ค่ะ ต่อไปหมายเลขที่24เป็นนางพญาผงสุพรรณจ้ะ ถ้าดูไม่รู้เรื่องหรือว่าดูแบบไม่ค่อยชัดเจนนะคะพี่ๆมาขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะใน ID Line เลยค่ะ รายการที่ 24 นะคะนางพญาผงสุพรรณ 25 ก็เช่นกันนะจ๊ะรายการนี้ลงเล็กนะคะเคลือบเล็กนะจ๊ะพี่ๆ200 บาททุกรายการนะจ๊ะพี่ๆวันนี้200 บาททุกรายการจ้ะ หมายเลขที่ 25 นะคะ ต่อไป 26 ค่ะ 26 เป็นพระยอดธงนะจ๊ะพี่ๆเนื้อเก่ามากเลยเป็นเนื้อโลหะนะคะ เลี่ยมจับขอบแบบนี้นะจ๊ะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขที่ 26 นะจ๊ะเป็นพระยอดธงค่ะ 27 ค่ะเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะนะคะ วันนี้พระปิดตาเยอะมาก รายการนี้เป็นเนื้อโลหะนะจ๊ะ หมายเลขที่ 27 ค่ะ ต่อไปหมายเลขที่ 28 ก็เป็นพระปิดตานะจ๊ะ เนื้อเมฆพัดจ้ะ พระปิดตานะคะเนื้อเมฆพัดรายการที่ 28 นะคะ200 บาท 29 เป็นพระพิฆเนศค่ะเนื้อโลหะนะจ๊ะ พระพิฆเนศเนื้อโลหะจ้ะ หมายเลขที่ 29 ค่ะ หมายเลขที่ 30 รายการสุดท้ายนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ฟั่นค่ะพี่ๆเหรียญหลวงปู่ฟั่นนะจ๊ะ 200 บาททุกรายการนะจ๊ะพี่ๆวันนี้200 บาททุกรายการมีส่วนลดสำหรับพี่ๆที่สะดวกโอนด้วยนะคะส่วนพี่ๆปลายทางนะจ๊ะก็ไม่ต้องเสียค่าส่งนะจ๊ะบวก ไม่บวกเพิ่มค่ะขออภัยค่ะไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะ มีส่วนลดสำหรับพี่ๆที่โอนนะ30ค่ะ200 บาทเหรียญหลวงปู่ฟั่นค่ะ ผ่านไปอีก1 EP นะคะสำหรับวันนี้ก็ EP ที่632แล้วนะคะพี่ๆท่านใดที่อาจจะเพิ่งเปิดมารับชมช่องของแม่ค้านะคะให้ดู EP ที่629อะไรประมาณนี้ขึ้นมาดีกว่านะคะเพราะว่าช่วงหลังๆนี้พระบางทีแม่ค้าก็เอามาลงใหม่บ้างแล้วนะคะที่ยังเหลืออยู่นะคะก็อาจจะไม่ค่อยมีเหลือใน EP เก่าๆนะคะก็ให้ดู EP ที่620กว่าขึ้นมาเลยดีกว่านะคะค่ะวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆเลยนะคะขอบคุณสำหรับ พี่ๆที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้ากราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเราพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้แม่ค้าลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ